สวัสดีวัยรุ่น100โลทุกคนนะครับวันนี้เรามาทำเกี๊ยวน้ำกุ้งกินกันดีกว่า
อู้หูอู้หล่าล่า
เรามาเริ่มที่ตัวกุ้งกันก่อนเลยนำมาสับนะฮะให้ละเอียดพอประมาณ ถ้าละเอียดเกินไปกลัวว่ามันจะไม่กรึบฮะแล้วก็ใส่หมูสับรากผักชีกระเทียมพริกไทยน้ำมันหอยผงปรุงรสน้ำตาลซีอิ๊วขาวแป้งมันน้ำมันงาต้นหอมแล้วก็แครอทครับหรือใครอยากใส่อะไรเพิ่มก็จัดได้เลยนะครับหงเห็ดอะไรงี้ขยำให้เข้ากันเลยครับให้เนื้อมันออกมาเนียนสวยแบบนี้แล้วเราก็จะใช้แผ่นแป้งเกี๊ยวนะครับปาดไส้ลงไป แล้วก็เอาน้ำทาขอบปิดประกบให้เรียบร้อยแค่นี้ครับง่ายไหมไม่จงไม่จีบอะไรทั้งนั้นฮะอันนี้เน้นง่ายแต่อร่อยไว้ก่อนรอให้น้ำเดือดปุ๊ดๆแบบนี้นะครับถึงจะนำเกี๊ยวของเราลงไปต้มนี่พอสุกแล้วก็ตักออกมาพักไว้ต้มนานเกินเดี๋ยวมันจะเละนะฮะแล้วก็ตามด้วยผักลวกและในส่วนของน้ำซุปเราจะใช้เป็นหัวเชื้อชาบูน้ำดำจากมิสเตอร์เคอันนี้เป็นสูตรเข้มข้นด้วยนะครับอัตราส่วนเนี่ยสามารถดูที่ข้างขวดได้เลย ตัวนี้สะดวกมากครับไม่ต้องเสียเวลาไปเคี่ยวน้ำซุปเองทำง่ายอร่อยจบๆเป็นไงฮะแค่นี้ก็ได้กินแล้วเกี๊ยวกุ้งน้ำดำนี่ตัวใหญ่ๆไส้แน่นๆยิ่งไปกว่านั้นเขาแถมน้ำจิ้มหม่าล่ามาให้ด้วยบอกเลยอันนี้อร่อยมากเอามาจิ้มกินกับอะไรก็อร่อยนะครับตัวนี้
มาชิมกันเลยครับ อร่อย ซุปก็อร่อย อร่อยไหม
อืม
คล่องคอจิ้มน้ำจิ้มนะครับ อุ้ยแซ่บน้ำจิ้มอร่อย